สวัสดีจ้า มื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ โอ้ สวัสดีวาเลนไทน์เมื่อวานเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเนาะ หมู่เจ้าได้ดอกกุหลาบจักดอกบ่ <laughs> ข้อยบ่ได้จักดอก บ่ได้จักดอกอีหลี สิมีเรื่องให้เว้าให้ฟัง ล่าสุดที่เขาว่าฮอดจั่งใด ฮอดที่ว่า เพิ่นมาเฮ็ดประตูให้ แล้วเพิ่นก็ถามเนาะ เพิ่นก็ถามเรื่องที่ว่า แฟนใหม่เป็นจั่งใดเนาะ ข้อยก็เว้าตามความเป็นจริง แต่ว่าก็ยังศึกษากันอยู่เนาะพี่น้อง ก็ยังศึกษาเบิ่งใจกันอยู่ แต่ก็บ่ได้ซีเรียสนะคะ พออยู่คนเดียวมันก็สบายอยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดิฉันก็ยังรอเงินตกงานอยู่พี่น้องเนี่ย เงินป่วยนะคะ กินเงินป่วยก่อนนะคะ ก็ไปตามขบวนนะคะ แล้วก็ไปตามขบวนการ ตอนนี้เอาเงินป่วยไปก่อน เพราะว่าดิฉันไปผ่ามือมาข้างนี้ สองนิ้วมือ ก็เฮ็ดงานสิลำบากนะคะ ต่อไปก็สิเป็นข้างนี้นะคะ บ่ มันสิเป็นงอๆ ทุกคนเนาะ มาเข้าเรื่องนอกเรื่อง มีช่องหนึ่ง แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดช่องดอกเนาะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่า เป็นหยังคือบ่ให้แฟนใหม่เฮ็ดประตูให้นะคะเนาะ นางก็เห็นอยู่จ้าเนาะ เว้าตามความเป็นจริง นางเห็น นางมาสองเทื่อ มากินกาแฟ มาเที่ยวหานะคะเนาะ แล้วก็นางก็เห็นอยู่เด้อพี่น้อง ประตูว่ามันหลุด แล้วนางก็บ่เว้าอีหยังจักคำ ข้อยก็บ่เว้าหยังจักคำ ข้อยก็ถามเบิ่งว่า ดูซิว่าเขาจะพูดยังไงนะ ประตูเราหลุด ประตูที่เปิดนะทุกคน มันหลุดออกมานะว่า เขาจะพูดยังไงมั่งนะ แต่ปรากฏนางไม่พูดอะไร ดิฉันก็ไม่พูดอะไรนะคะ แต่อีกคนน่ะ คนที่ไม่ชัดเจน คนที่คลุมเครือนะคะ เขาเห็นเป็นเดือนแล้วนะคะ วันนั้นเขาจะไปฮิตะพอดี มันเป็นทางผ่านนะคะทุกคน นางก็เลยแวะมาทำให้นะ นี่เห็นบ่ การจะมีผู้ชายหลายคนดูแล มันก็ดีหม่องนี่แหละ เราเป็นสาวโสดนะคะ อยู่ตัวคนเดียวนะ เราก็ต้องอยู่ให้เป็นนะคะทุกคนเนาะ บ่มีหยังดอก คืนวาเลนไทน์เด้อ ข้อยบ่ได้ดอกกุหลาบจักดอก งึดบ่ ไอ้คนที่ว่าคลุมเครือนะ นางก็คิดว่า โอ้ย คือสิมีผู้ใหม่ไปแล้ว หยังซี้เนาะ แล้วนางก็บ่ทัก บ่หยัง บ่ทัก บ่หยังมาหานะ ปกตินางสิอินบ็อกซ์มา ทักมา ไปดื่มไปหยังบ่เนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าข้อยก็รู้สึกบ่ดี มื้อคืนข้อยท้องบ่ดี แล้วก็เป็นคือสิเป็นไข้นี่ แต่ว่าก็ มีคนสิมาเดทอยู่นะ เดทใหม่เด้อ มันคนเก่าเด้ มันคนที่สอง เป็นคนที่สามในตอนนี้ สวยเลือกได้ไงคะ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวกันนะพี่น้อง แต่ว่าข้อยเบิ่งโปรไฟล์แล้ว มันบ่แม่นสเปคนะ ในเมื่อมันบ่แม่นสเปค ข้อยก็เลยเป็นแค่เป็นคนคุยนะคะ อันได้เจอกันคุยกันอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละ แต่ว่าท่าทางก็ฮิกกะหลีอยู่ เอาเว้ากลับไปกลับมา หมู่เจ้างงบ่นี่ ข้อยเป็นคนที่สามแล้ว เอาคนนี้ คนที่บ่เฮ็ดประตูให้ เพิ่นไปทางไหน <laughs> พวกเจ้างงบ่นี่ ข้อยก็งงเด้ อัน ข้อยงอนเพิ่นพี่น้อง ข้อยงอนเพราะหยัง เพราะว่า อัน เพิ่นก็สิความสำคัญบ่คลุมเครือหรอกพี่น้อง อัน ก่อนวาเลนไทน์เนาะ อันเมียเก่าเพิ่นน่ะ โทรมาหาเนาะ อันสิมาเอาของพี่น้อง สิมาเอาของเสื้อผ้าที่เพิ่นค้างไว้เป็น 7-8 เดือนที่เพิ่นย้ายออกไปอยู่กับชู้เพิ่นน่ะ 7-8 เดือนแล้วเด้ เพราะว่าเพิ่นถิ่มผู้ชายคนนี้ไปเนาะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเด้อ อันน่ะ เพิ่นมานอนค้างคืนนำกันพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเด้อ ข้อยแต่งตัวงาม ข้อยกำลังสิออกไปข้างนอกเนาะ เพิ่นมาค้างคืนนำกัน เดี๋ยวสิมาเว้าต่อ เพิ่นมาตั้งแต่วันพฤหัส แล้วศุกร์ยามมื้อเช้า เพิ่นกลับบ้าน อ้าว ของขึ้น <laughs> มา เธอนอน เขานอนค้างคืนด้วยเหรอ บอก สิมาเล่าต่อเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเล่าต่อเด้อ สิได้ขำกันงานนี่แหละ มาเล่าต่อจ้ะ คุยกันเนาะ ไปแล้วจ้ะ